นี่มาใกล้
แฟนคลับแบบว่า VP สุดๆ โอ้โหบอดมาแล้ว โอ้โหมากีตาร์ปีบอดมาแล้วลูกเองว่าต้องมีสักวัน แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไหร
ๆตบมือ
โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักเธอมันเป็นเช่นไร ไม่จริงใช่ไหม โอ้ยโอ้โอ้
น่าจะไม่รอด
โปรดส่งใครมาเป็นคู่กัน
เออ
ที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง เย้จบแล้วลูก ขอบคุณครับ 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 แฟนคลับแบบว่า VP สุดๆ VP สุดๆโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้ว่าเธอมันเป็นเช่นไร ไม่จริงใช่ไหม โอ้โปรดส่งใค้รมาเป็นคู่กัน
โอ ว้าว ร้องได้อะไร
ที่ไม่ทำให้ฉันเสียดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร
ตบมือ เฮ้ย
กับเขาสักครั้ง จบแล้วครับ ปรบมือ ขอบคุณครับ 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 ได้ ได้ได้เรื่องอย่างนั้นแหละ
นี่มาใกล้ๆ